โอ้ คืออะไรแค่ ปัดเป็น นี่ที่น้อง
พามาดู อุทยาน เก่าเมืองกำแพงเพชร กับท่านอาจารย์วาทีศรีบุธร แห่งสำนักพ่อปู่ขุนสามพระองค์บ้านแก่ง
รั้วบ้านเรา เนาะ ที่ใช้ที่
เนี่ย
ขอให้ภาพบรรยายกันแล้วกัน
ก็ห้องกระเบื้องมุงหลังคาก็เหมือนวัดปัจจุบันเนี่ยนะ แต่ตัวปูนบนมันหมดแล้วไง มันลงหมดแล้ว นี่กระบอกนี่ อันนี้นะสันนิษฐานว่าเป็นฐาน คำโบราณฐานแปลว่าส้วม โอ้ที่กำแพงมีส้วมมาสี่ส้วมมาส้วมอายุ700 ปีอ่ะเขามาถ่ายนั่นไว้นี่ฐาน
ส้วมโบราณ
นี่ คำว่าฐาน
สำหรับเจ้าขุนมูลนายนะมาทีใช่ไหม
มีฐานมีห้องอาบน้ำมีบ่อรับน้ำมีอะไรเยอะ
มันก็ต้องทำตามมีรูปแบบนะ
โอ้นี่บ่อนี่ก็ลึกนะ นี่ก็ลึกพอๆก็ตรงนั้นเลยนะ แล้วรอยเฟิงเนี่ยเป็นเฟิงตาน้ำมั้งนะ
นั่นชั่วโมงไปขนหัวลูกเลย
อันนั้นลึก
บ่อรอดนะจะรู้บ่อนู้นนะ
เดี๋ยวไหว้ผิดนะแกดูป้ายเขาเขียนแล้วแกมีป้าย
แค่มันเขาไม่กัน
มีป้ายเขียนไว้
คนนะเขามาอุทยานแห่งชาติกำแพงเพชรไปจุดธูปไหว้เขาไปอ่านป้ายอ้าวส้วม
เห็นปะลักหักครั้ง
จริง ส้วมมา600 ปีมีนี่นะเขามีป้ายบอกอยู่
วายลง
อันไหนเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อันไหนบ่อน้ำกินอันไหนเป็นอะไรอยู่ในเมืองอะ นั่งจุดธูปขอพรที่นี่อ้าวส้วม
ไฟพยาชี
ทีนี้เดินนะพอแล้ว มันไม่มีหมดแล้ว ที่ยังสมบูรณ์อยู่ ที่ยังไม่พังทลายไปอ่ะ
ก็โบสถ์ไทยว่าติดชุมไว้ว่าในวัดพับ
อ๋ออันนี้ที่ว่าที่จะพามาเนาะ
อ่างช้อยนะ เนี่ยนะยังแทบจะไม่ลอกเลยนะ ปูนข้างนอกยังไม่เก่าแล้วเอามากราบบูชาในหัวใจบ้านหัวใจเมือง
เออไปลงพร้อม
เป็นยังไง
เรื่อง
พูดถึงเมื่อกี้แกก็พูด ปางเดียวก็ที่ตะเปิ้ลแล้วของแกก็เป็นพระกำแพงด้วย
โอ้นึกยังไงกอง
เปิดโลกนี่
เนาะใช่เลย
เปิดโลกกันนี่นี่ไงนี่เปิดโลกนี่ก็เปิดโลกนี่ของตะเปิ้ลก็เช่าไปนานแล้วได้จากของ
แบบเดียวกันเลย นานแล้ว พ่อ
จากพระกำแพงอ่ะ เปิดโลกปางเดียวกันไหมเหมือนกันไหม นี่
เหมือนเป๊ะ
ที่จริงเขามีสี่อิริยาบถพี่เปิ้ลแต่ว่าชำรุดหมดนะแกลองเดินในสี่ทิศนี่พระนั่งเห็นไหม
นั่ง
พระยืนพระนอน
โอ้
แล้วก็มีพระเดินพระเดินจะอย่างนี้ไงพุทธอิริยาบถ
ขย่งนะเหมือนกำแพงขย่งเนาะ
อ่ะ ยืนเดินนั่งนอนอ่ะ
โอ้นี่ก็ไปทำให้ถนนเนี่ยนะ
สวยนะ สวยไว้ที่นี่เก่า
มาพักท่านยิ้มเนาะ
ไทยมีมากี่คู่จะมีตรงนี้กับหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อใหญ่นี่อยู่ตรงนี้ เขาจะคู่ด้วยกัน มีของฉันคู่เดียวมั้ง
นี่
ฉันถวายพระเปิดโลกจะได้เปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์5 โมงยังเนี่ย
พวงมาลัย
เป้งฮานอยมา14ได้ไหมล่ะถ้า14อ่ะ เดี๋ยวพาขาประจำเขาฉันไม่ได้ ฉันไม่เล่นไม่รู้จะเล่นที่ไหน อ้าวได้เนี่ยมาเข้ามานี่เลยในแวดพุทธสถานนี่มาอยู่หน้าเบื้องพระบาทเนี่ยองค์พระศาสดานี่
นั่งแล้วลูกยาก
หมดแรงนั่ง
ขัดสมาธิอย่างนี้
ขึ้นมาครับพ่อ
ก็ไม่รู้ว่า
เขาเมื่อยแล้วนะ
มดไม่มีแล้วตอนนี้เขาปราศจากมดลูกเขาแปะป้ายว่ามดห้ามเข้า
เอาคิวเรานานเอาช้าเร็ว เร็ว
เพราะว่าวัดหลักเมืองเรานะวัดประจำจังหวัด วัดศรีต่ำเมืองก็คือ วัดศรีต่ำเมืองบนหัวเมือง บนสวรรค์เรานี่แหละ หลังประหารยังอยู่เลยวัดสวรรค์เรา แล้วใช่ไหม ไหนดูรอบ ฟางที่เขย่งเท้าข้างนึงอยู่ไหม
บ้าขอโทษนะครับ
เขาจะมียืนเดินนั่งนอนอ่ะ
ไม่ได้
ถ้านอน
น้องถ่ายได้ไหมถ่ายเห็นไหม น้องถ่ายไม่ดูกล้อง น้องกดอย่างเดียว
เอาโทรศัพท์ครูถ่ายป่ะ เอาของครูถ่ายป่ะเอานะฮะถ่ายป่ะ เอามาเอาของปู่มา อ่ะกดเลยนะ
อะไรที่พูดสุดท้ายแล้วมั้ง เอาไว้ก่อน
กดเลย
ไหว้กันสี่ทิศก็ได้นะรอบวิหารสี่ระยะบทนะ พวกป่วยบ่อยให้ไหว้พระนอน พวกอยากรวยอยากมีโชคลาภเนี่ยพระเปิดโลกคือพระยืนเขาจะมีพระยืน พระนอน พระนั่งและก็พระเดิน พระเดินก็คือ พระพุทธที่เขย่งเท้าอยู่ เนี่ย พระ เราสุดท้ายจะข้ามนี้นะ ตรงนี้พระนอนที่เหนือเนี่ย ตรงนี้เป็นพระนั่งยืนเดินนั่งนอน
มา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 
ตอนวิหาร
มาหาปู่ได้ไหม
เสาวิหารนั่นเนี่ยพี่เตนี่แต่ละเสาเสาค้ำตัววิหารนะ
ติดเท้า
ทำไม
หัว
แกนกลางใช้ไม้ทำ
มันกัดหน้าหนู
เห็นไหมไม้แก่นเสาไหม
เออไม้โป่งมานั่น
ไปพระนอน ตรงนี้สมบูรณ์สุดเลยที่เขามาถ่ายอันซีนกันนะ มีเสียงไหมข้างหน้า
ที่แล้ว ร้อนจัด
ร้อนเรา
ร้อนระเบิดเลยนะ
นั่นแหละถ้าเดินเขาเดินกำลังวน
ลมมันตก
ตรงนี้ครบนะแล้วขนาดเป็นเกตยังอยู่เลยปลอดภัย
เป็นหาย
นิวมาบ้างไหมเนี่ยเมืองโบราณกำแพงเพชร
มาแค่สามพัน
อ๋อจุดแค่ตรงนั้น เมืองโบราณสีเทพเพชรบูรณ์เคยไปไหมอำเภอสีเทพ มีนั่น2,000 ปี
ไม่เริ่มดับดิ
ไปแค่สุโขทัย
โอ้
สีเทพก็สวยเนาะ
หินเป็นแท่งๆ
ว่าเอ๊ะร้อน
ไม่ใช่ศิลาแลงแต่เป็นหิน
สีเทพก็สวยนะ
เออสีเทพก็สวยแล้วก็ความสมบูรณ์เยอะเนาะ
แต่ก็ว่าเอ๊ะ
โอ้ก็ไปมาแล้วเนี่ยสีเทพ
ตกใจ
เนี่ยที่คอพี่เปิ้ล
จะไม่ดับ
ตรงกันเลยปางเดียวกัน
ดูกระเป๋าคนนี้มีลูก มันหมดอายุแล้วมันจะหมดอายุ ก็ของใครวะนี่ฉันซื้อมา20 บาทออนลูกขนาดนี้ ไปกรุงเทพมาลูก นี่ตอนนี้ ลอกเลย
เนี่ยพี่เปิ้ลกระเบื้องดินเผาที่ยังสมบูรณ์อย่าไปเยี่ยมนี่กระเบื้องขอเกี่ยวนะ ที่เนินโคกวัดฉันนะกระเบื้องแผ่นนี้เยอะสมบูรณ์นะ ที่นาแม่ หยอดไป10 บาท5 บาทนี้นะ ฮานอยรายวันเลิกเลย ดอกไม้ ดอกไม้
มันไม่แข็ง
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพระพุทธังบังเกิด เปิดโลกวิทู พระธัมมังบังเกิด เปิดโลกวิทู พระสังฆังบังเกิด เปิดโลกวิทู ข้าพเจ้า ขอไหว้พระพุทธเจ้า สี่อิริยาบถ พระยืน พระเดิน พระนั่ง พระนอน ได้โปรดประทานพร โบราณสถาน ที่นี้ ถ้ามีดวงจิต คนโบราณ คอยพิทักษ์รักษา ขอท่านผู้เจริญ ได้โปรดจงรับ บายสี พร้อมธูปเทียนชวรา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่เคารพนบนอบ อภิวันบูชา เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข